คลิปนี้ก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือโครงสร้างภาษาเยอรมันบทที่ เก้า นะคะ ข้อ หนึ่งจงระบุว่า S ในประโยคต่อไปนี้เป็น S แบบใดนะคะ ก็คือใน สี่ แบบที่เราได้เรียนกันไปในหนังสือก็จะต้องมาแยกแยะนะคะว่าในประโยคนี้เป็นอะไร Es tönt in meinem Kopf อันนี้เป็น expletives S นะคะ เพราะว่าเป็นประธานทางไวยากรณ์นะคะ In Onkels Afrons Küche ist nicht viel Platz und es stehen nur weniger Möbel da drin. อันนี้ S เป็น Vorfeld S นะคะ เพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่ามันผันไม่ตรงกับ verb นะคะ S แล้วก็เป็น stehen ประธานที่แท้จริงคือ wenig weniger Möbel นะคะ Das Wasser war eisig kalt, es erfrischte mich. น้ำนั้นเย็นมากๆ หนาวเย็นมากนะคะนั้น es erfrischte mich ก็เป็น es ก็จะเป็น Pro-Wort นะคะ Es gab zu wenig Platz in der Wohnung. Es ตรงนี้ก็จะเป็น expletives S นะคะ เป็น es gibt เป็น es ที่เป็นประธานทางไวยากรณ์ Es sind die Neustädter neuesten Nachrichten. Es ตรงนี้ก็จะเป็น Pro-Wort แบบที่เราเรียกว่ามันเป็น Prädikativum นะคะ จริงๆ ประธานของประโยคคือ die Neustädter neuesten Nachrichten sind es นะคะ In unserem neuen Zuhause ist es etwas kompliziert, unsere Tradition fortzuführen. อันนี้เป็น Korrelat S นะคะ เพราะว่า S ที่อยู่ข้างหน้านั้นโยงมาถึงข้างหลังที่ว่า unsere Traditionen fortzuführen ค่ะ Für den wöchentlichen Ruhetag ist es aber ein Problem. S อันนี้เป็น Pro-Wort นะคะ เพราะว่ามันกล่าวถึงไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหน้ามันเราไม่เห็นข้างหน้าตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นประโยคที่เป็นประธานทางไวยากรณ์เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็น Pro-Wort สองข้อแตกต่างระหว่างการใช้คำสรรพนามสะท้อนกลับที่เป็นส่วนหนึ่งของคำศัพท์หรือถูกกำหนดโดยคำกริยา กับการใช้คำสรรพนามสะท้อนกลับในฐานะคำสรรพนามแทนนามวลีคืออะไรนะคะ ก็หรือว่าเราบอกว่าเราจะแยกระหว่าง lexikalisches sich นะคะกับ reflex นะคะดูว่ามันเป็นแบบไหนอันที่มันซ้ำมันก็คือเป็นแบบที่มันมาพร้อมกับคำศัพท์เลยนะคะ แปลว่ามันจะต้องมี sich อยู่เสมอเลย อย่างเช่นในประโยค Sein Vater kümmert sich nie um ihn Verb มันคือ sich kümmern นะคะ เราจะต้องใช้ sich kümmern เสมอถึงจะสื่อความได้ว่าดูแลนะคะ เราก็จะเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบ lexikalisch นะคะ หรือว่าเราจะถือว่าเป็น reflexive แบบแท้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะเรียกแค่เป็น reflexive Gebrauch คือเอามาใช้เป็น reflexive เนื่องจากประธานกับกรรมมันเป็นตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่า verb ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมที่เป็น reflexive มันอาจจะมีกรรมเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น Der Junge kauft sich ein neues Haus เด็กคนนี้เขาซื้อชายหนุ่มคนนี้ซื้อบ้านให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นคนซื้อเขาเป็นประธานแล้วก็เขาก็เป็นกรรมด้วยก็เลยใช้ sich นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า verb มันไม่ได้เป็นตัวบังคับว่าจะต้องมี sich เพราะว่าเขามันอาจจะเป็น Der Junge kauft mir ein neues Haus ก็ได้ ซื้อให้บ้านให้ฉันก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็น sich เสมอ จึงต่างจากข้อ kümmert sich นะคะ ต่อมาให้เลือกตัวบทมาหนึ่งตัวบทที่มีการใช้คำสรรพนามมันมากกว่าหนึ่งความหมายและวิเคราะห์ให้เห็นข้อแตกต่างที่ปรากฏ อันนี้ก็เอามาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีประโยคที่เขาไล่มาแบบนี้อย่างเช่น Onkel Afrons Wohnung hat sehr dünne Wände und man hört so schön jeden einzelnen Schritt von seinem Nachbarn. อีกประโยคนึงคือ Er kramt in Kühlschrank und trägt alles zusammen, was man für ein Frühstück benötigt. จะเห็นว่ามันตัวแรกจะเป็นแบบ generic คือหมายถึงคนทั่วๆไปนะคะ Onkel คนนี้คุณลุง เอ่อเขาเรียกอะไร อพาร์ตเมนต์ของลุงคนนี้เนี่ยมีผนังที่บางมาก แล้วก็เลยทำให้คนเราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงจาก ทำให้สามารถได้ยินเสียงจากข้างบ้านได้ตลอด อันนี้ใครมาก็ได้ยินอะไรแบบนั้นนะคะ แต่พอเป็นในประโยคอีกประโยคนึง Er kramt in Kühlschrank und trägt alles zusammen, was man für ein Frühstück benötigt บอกว่าเขารื้อค้นในตู้เย็นแล้วก็หยิบทุกอย่างที่มีออกมาที่จะสามารถที่ที่เขาจำเป็น หมายถึงตัวเขาเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือ pronominal นะคะ ก็จะต่างจากข้อแรกที่หมายถึงทุกคน แต่อันนี้จริงๆแล้วหมายถึงตัวเองแต่ใช้คำว่ามันเพื่อสื่อ ซึ่งมันก็สามารถสื่อความหมายได้หลายอย่าง แล้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นสองแบบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ขอจบเฉลยของบทที่ เก้า ไว้เท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ